สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะมื้อนี้กะสิพาพี่ๆน้องๆมาเฮ็ดคลิปรีวิวน้ำปลาร้าขวดเนาะจ้ะน้ำปลาร้าขวดก็อยู่ข้างหลังนี่แล้วเนาะพอดีช่วงนี้อยู่เยอรมันน้ำปลาร้าขวดหรืออาหารไทยหรือของแห้งของปรุงรสซอสต่างๆ อยู่เยอรมันก็ขึ้นราคาหลายเติบเนาะจ้ะก็ได้มาจากเมืองไทยแน่แล้วหมู่เพิ่นก็ใจดีเพิ่นก็ซื้อมาฝากเรื่อยๆเนาะก็เลยยังมีอยู่หลายขวดอยู่เนาะจ้ะ มื้อนี้เกิดความสงสัยอยากรู้ว่ายี่ห้อใดแซ่บหรือแตกต่างกันจังใดเนาะเดี๋ยวมาติดตามรับชมนำกันเลยจ้า อันนี้ก็สิเป็นการซิมหรือรีวิวเป็นความรู้สึกส่วนตัวเนาะจ้าแต่ละคนก็มีความชอบแตกต่างกันเนาะเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันในคลิปเลยจ้าบางบางยี่ห้ออาจสิหาซื้ออยู่เยอรมันบ่ได้เนาะจ้าตอนนี้ แต่ว่าอยู่เมืองไทยน่าสิยังหาซื้อได้อยู่เนาะเดี๋ยวมาชิมนำกันเลยดีกว่า <laughs> ยี่ห้อนี้ยี่ห้อไม้นี่ ซิมก่อนเนาะสิใส่แต่ละขวดนี่ บางยี่บางจังอันนี้มันกับยี่ห้อเดียวกันเนาะจ้ะสิใส่ซ้อนคนละอันเนาะ เพราะว่ารสชาติมันสิบ่ได้ชนกัน ส่วนยี่ห้อไม้นี่ข่อยมีที่เปิดขวดแล้วเนาะเดี๋ยวข่อยก็ สิมาลองเทซิมเบิ่งเนาะว่ามันรสชาติเป็นจังได ต่างกันยังไง บ่ได้ไปเมืองไทยเนาะจ้ะปีนี้ อ้อ หอม <laughs> หอมหอม น้ำปลาร้าใหม่เนาะจ้ะ สิซิมเบิงอุ้ย นี่เนาะก็สิเทออกมาเห็นไหม เดี๋ยวก็สิหกอยู่ของรับแขกนี่แล้วเนาะจ้ะข่อยคือเทหลายแท้ซิมนิดนึง ว่า ซิมแบบนี้มันก็เข้มๆเนาะจ้ะ อ๋อ เค็ม <laughs> ใส่ส้มตำแซ่บ แล้วก็สิลองซิมอีกยี่ห้อที่สองเนาะจ้ะยี่ห้อนี้ก็คือยี่ห้อคุณยายเนาะ เนี่ย บางอย่างก็หาซื้อที่ตลาดอยู่เมืองไทยได้เนาะจ้ะหาซื้อได้ทั่วไปเนาะ ตลาดคลองเตยหรือตามร้านขาย ของทั่วไปเนาะจ้ะตามตลาด ตลาดสดตลาดโชห่วยบ้านเราเนาะร้าน ขายของชำ เขย่าขวดแล้ว อุ๊ปส์ <laughs> อันนี้เนาะจ้ะก็ของคุณยายเนาะ น้ำปลาร้ามันก็ กินปลาร้า อืม ก็สิเป็นปลาร้าอีกแบบหนึ่งหอมคือกันจ้ะอันนี้หอมหอมเข้มเข้ม โอ้คนละรสกันเลย อันนี้มันสิออกเข้มเข้มขมขม อืม คือจังปลาร้าน้ำปลาร้าใส่อันนี้ก็อาจสิใส่แกงแสบเนาะจ้ะ หรือ ใส่ยำบักม่วงเนาะ อืม ว่าแล้วก็แซ่บน้ำลายไหล อันนี้ยี่ห้อคุณยาย ยี่ห้อคุณยายราคาเท่าใดจำบ่ได้เนาะจ้ะ แต่รสชาติก็บ่ได้แตกต่างกันมาก กับใหม่ ในความรู้สึกส่วนตัวเพียงแค่สีรสชาติอีกประแดกอีกแบบนึง บ่แม่นโหน่งเนาะจ้ะแต่ว่า สิสิเข้มแล้วก็หอมเข้มๆอีกแบบนึง ใส่กับแกงคือสิแซ่บตัวนี้ กับยำบักม่วงเนาะอันนี้ส้มตำ ยำบักม่วง แล้วก็อันนี้ของคุณยายเนาะชิมแล้ว บัดทีนี้ก็สิมาชิมของยี่ห้อนี้เนาะจ้ะ ยี่ห้อนี้ก็เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรส ตราแม่บุญล้ำเจ้าเก่า ตราแม่บุญล้ำซิมเบิ้ง เพราะว่าน้ำปลาร้า ตัวนี้ก็สีสวยนะจ๊ะ สีสวยสีสวย ของแม่บุญล้ำเนาะ ของแม่บุญล้ำนี่สีหอมจางๆหอมบ่แห้ง หอมจางๆนะจ๊ะ อย่าหกใส่ห้องรับแขกเด้อซิมเบิ่งก่อน อ้อ อันนี้เข้มแห้ง เข้มๆแล้วก็ ใส่ส้มตำใส่กับข้าวก็สิแซ่บอยู่มี ความรู้สึกถึง ผงชูรสนะจ๊ะอันนี้ ของแม่บุญล้ำเนาะก็แซ่บอยู่จ้ะ แต่ว่าสิเข้มกว่าตัวอื่นแล้วกินกินก็สิบ่บ่ฉุนแห้ง อีกอันนี้น่าบอกว่าแซ่บนะจ๊ะยี่ห้อนี้ ของ โอท็อปโอท็อปอีกต่างหากเนี่ย เป็นของโอท็อปอีกด้วย เชฟไพฑูรย์เชฟไพฑูรย์เนาะ ปลาร้าปรุงรส ของเชฟไพฑูรย์น่าว่าแซ่บ มาแกะชิมให้เห็นๆเลยเนาะจ้ะ น่าซื้อให้ตัวนี้จำได้อยู่ เขย่าเขย่า สีก็สวยอยู่นะจ๊ะสีก็คล้ายๆกัน ยกเว้นสีของ แม่บุญล้ำนี่เนาะสีสีต่างหมู่เนาะ มาเทชิมดูสิ อ่าอันนี้กินปลาแดก กินปลาร้าปลาร้าอีกอย่างหนึงเลยจ้ะกินบ่คือหมูอันนี้ อืม กินแบบใดล่ะ ว่ากินนัวตัวนี้ อันนี้กินปลาร้าตัวนี้นัวนัว กินนัวนัวเนาะจ้ะ ของโอท็อปนี่คือสิแซ่บ น้าสาวเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเพิ่นว่ามันแซ่บเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยซื้อมาให้ มันสิคือเฮากินปลาร้า ปลาร้าบ่ต้มแหมมันสิคือคือกินปลาร้าฉีกปลาแดก ตอน ก็สิมีเข้มๆตัวนี้บ่เข้มแห้งแซ่บ แซ่บแซ่บ บ่เข้มแห้งกินกะกินปลาร้าบ้านเฮาเลยจ้ะ แซ่บคือกันตัวนี้ของเชฟไพฑูรย์เนาะ แล้วอีกอันนึงอีกขวดนึงขวดสุดท้ายแล้วเนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นของแม่เหรียญ อร่อยเด็ด แม่เหรียญอร่อยเด็ด ปลาร้าส้มตำปรุงสำเร็จอ๋อ อุ้ยแกะยากแต่ตัวนี้ อ่ะแล้วแล้วก็เปิดได้แล้วนะจ๊ะ อืม ของแม่เหรียญนี่ก็กินดี บ่มีตัวใดเหม็นเนาะจ้ะ กินสิหอมนัว น้ำบ่เข้มข้นปานใด เป็นที่เป็นใส่ส้มตำเนาะ ปรุงรสมาแล้วสำหรับใส่ส้มตำ โอ้อันนี้ สิเข้มเข้มขมขม แต่ว่าพอซิมไปแล้ว อยู่ในลิ้นโอเค มันสิมีความรู้สึกเข้มตอนแรกเนาะ และนี่ก็เป็น ทั้งหมดที่ซิมนะจ๊ะก็มีของแม่เหรียญ มีของเชฟไพฑูรย์ของแม่เหรียญเนาะของเชฟไพฑูรย์ ของ แม่บุญล้ำเจ้าเก่า แล้วก็ของยี่ห้อคุณยายเนาะจ๊ะน้ำปลาร้าส้มตำ ของคุณยายเนาะ แล้วก็ของ ไม้แซ่บไหมเนาะ ของแซ่บไหม ก็ ที่ซิมมากก็แซ่บทุกยี่ห้อเนาะจ้ะ แซ่บทุกยี่ห้อ รสชาติ ที่บ่มีตัวบ่มีตัวใดที่ว่าเหม็นแห้งหรือว่าบ่แซ่บเนาะจ้ะแซ่บทุกอันเลย นัว ในความคิดส่วนโตก็ บ่ค่อยแตกต่างกันปานใดเนาะจ้ะก็แซ่บทุกยี่ห้อเลยเพียงแค่ว่าสิมีของยี่ห้อแม่เหรียญ ที่สิ เข้มๆเนาะจ้ะ แล้วก็สิเข้มแต่ว่ารสชาติปลาร้าออกแล้วก็ของ แม่บุญล้ำนี่สิ รู้สึกถึงไอ้ แซ่บนัว ผงชูรสน้ำจ้ะ <laughs> ของพี่ไม้ของพี่ไม้ก็หอม หอมเนาะแซ่บที่ว่าชอบเลย ก็มีของพี่ใหม่กับของเชฟไพฑูรย์นี่เนาะจ้ะที่เป็นโอท็อปเนาะ แซ่บทุกยี่ห้อจ้ะที่ซิมเบิ่งมื้อนี้เนาะแซ่บแซ่บทุกขวด เพียงแต่อันนึงสำหรับบางอันก็สิ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวเนาะจ้ะสำหรับเฮ็ดกับข้าวหรือใส่ส้มตำสาวว่าใส่ได้หมดจ้ะส้มตำนี่เพราะว่าแซ่บทุกอันเลย สำหรับคลิปนี้สาวก็สิขอจบคลิปแค่นี้เนาะจ้า ก็สรุปว่าแซ่บทุกขวดจ้าหอมนัวทุกขวดเนาะ ก็แล้วแต่ไผมักก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะจ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้า ก็ขอบคุณทุกคน พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ